สระเอีย คำแรกนะครับ มะเมีย มออะมะ มอเอียเมีย สระเอียมีสระเอนะครับ สระอี แล้วก็ยอยักษ์ มะเมีย คำต่อไป เน่าเสีย นอ เอาเนา ไม้เอกเน่า สอเอียเสีย เน่าเสีย ต่อไป ตัวเตี้ย ตออัวตัว ตอเอียเตีย ไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย คำต่อไป อ่อนเพลีย ออ อ อนออน ไม้เอกอ่อน พอ รอ เอีย เพลีย อ่อนเพลีย ตัวนี้มีควบกล้ำนะครับ อ่อนเพลีย มีพอรอนะ แล้วก็สระเอีย สระอี สระอีเอาไว้ตรงรอเรือ ลอลิงนะครับ ลอลิงนะครับ พอรอเอียเพลีย อ่อนเพลีย ต่อไป ตะเกียบ ตออะตะ กอเอียเกีย เกียบอเกียบ อันนี้มีตัวสะกดเพิ่มเข้ามานะครับ กอเอียเกียก่อน แล้วก็กอเอียเกีย เกียบอเกียบ ตะเกียบ ต่อไป เกี่ยวข้าว กอเอียเกีย เกียวอเกียว ไม้เอกเกี่ยว ขออาขา ขาวอขาว ไม้โทข้าว เกี่ยวข้าว คำต่อไป อาเจียน ออาอา จอเอียเจีย เจียนอเจียน อาเจียน ต่อไป มาเยี่ยม มออามา ยอเอียเยีย เยียมอเยียม ไม้เอกเยี่ยม มาเยี่ยม ต่อไป ไข่เจียว ขอไอไข ไม้เอกไข่ จอเอียเจีย เจียบอเจียว ไข่เจียว ต่อไป ไปเที่ยว ปอไอไป ทอเอียเทีย เทียวอเทียว ไม้เอกเที่ยว ไปเที่ยว ต่อไป เงียบเชียบ งอเอียเงีย เงียบอเงียบ ชอเอียเชีย เชียบอเชียบ เงียบเชียบ วาดเขียน วออาวา วาดอวาด ขอเอียเขีย เขียนอเขียน วาดเขียน ต่อไป กุนเชียง กออุกุ กุนอกุน ชอเอียเชีย เชียงอเชียง กุนเชียง ต่อไป ลูกเจี๊ยบ ลออูลู ลูกอลูก จอเอียเจีย เจียบอเจียบ ไม้ตีเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ <coughs> ต่อไป ก๋วยเตี๋ยว กออัวกัว กัวยอกวย ไม้จัตวาก๋วย ตอเอียเตีย เตียวอเตียว ไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ต่อไปสามเหลี่ยมสออาสาสามอสาม หอรอเอียเหลียเหลียมอเหลียมไม่เอกเหลี่ยม ตัวนี้มีรอลอลิงมาควบกล้ำนะครับ แล้วใส่สระอีกับไม้เอกตรงลอลิงนะครับ สามเหลี่ยม ต่อไปข้าวเกรียบ ขออาขาขาวขาวไม่โทข้าวกอรอเอียเกียเกียบอเกียบ ข้าวเกรียบ ต่อไปเกลียดชัง กอรอเอียเกียเกียดอเกียด ชอไม่หันอากาศ งอชัง เกลียดชัง ต่อไปรสเปรี้ยว เปรี้ยวรสเปรี้ยว รอสอรสปอรอเอียเปียเปียวอเปียวไม่โทเปรี้ยวรสเปรี้ยว คำสุดท้ายนะครับรังเกียจ รอไม่หันอากาศงอลังกอเอียเกียเกียจอเกียจรังเกียจโอเค